คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูอยากจะแนะนำให้เด็กๆ รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้กันก่อนค่ะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำความรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ หนึ่ง ราก สอง ลำต้น สาม ใบ สี่ ดอก และสุดท้าย ห้า ผลค่ะ ราก มีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ต่อมาลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหาร ใบ ใบมีหน้าที่สร้างอาหารให้แก่ต้นไม้ ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์และมีกลิ่นหอม เพื่อล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรค่ะ มาถึงส่วนประกอบสุดท้ายของต้นไม้นะคะ นั่นก็คือ ผล ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และใช้ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนในช่วงกลางวัน ทำให้เราได้อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์จะมีผลที่ดีต่อสุขภาพของเรา และต้นไม้ยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ต้นไม้ยังให้ร่มเงา บังแสงแดด ทำให้เกิดความร่มรื่น และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า พืชผลก็สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารและยารักษาโรคได้ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักต้นไม้อะไรบ้างเอ่ย คุณครูมีตัวอย่างต้นไม้ที่มีผลสามารถรับประทานได้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เช่น มะม่วง
Mango.
เป็นผลไม้ที่ทานได้ทั้งผลดิบและผลสุก ผลดิบจะมีสีเขียว และผลสุกจะมีสีเหลืองค่ะ กล้วย
Banana.
เราสามารถทานได้เมื่อสุกเป็นผลสีเหลืองแบบนี้ค่ะ มะพร้าว
Coconut.
เราสามารถนำไปทำเป็นส่วนประกอบของอาหารและขนมได้หลายอย่างเลยนะคะ แถมเรายังนำน้ำมาดื่มได้เพื่อสุขภาพอีกค่ะ มะละกอ
Papaya.
เมื่อผลยังดิบที่เป็นสีเขียว เราสามารถนำมาทำเป็นส่วนประกอบของอาหารได้ และเมื่อผลสุกแล้ว เราก็นำมาทานได้เหมือนกันค่ะ แอปเปิ้ล
Apple.
เด็กๆรู้ไหมคะว่าแอปเปิลนั้นมีหลายสีเลยนะคะ แต่ละสีก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปค่ะ ยังมีไม้ผลกินได้อีกหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่คุณครูไม่ได้นำมายกตัวอย่างในวันนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย